สวัสดีครับเราตอนนี้กำลังจะเดินทาง เพื่อตามหาความฝันนะครับ เราจะไปหาแดจังกึมที่ ประเทศเกาหลีนะครับ คุณเตรียมเงินไปเท่าไหร่ครับ
2,000 บาทค่ะ
แล้วเรามีงบ 2,000 บาทนะครับทริปของเราก็จะไปไหนบ้าง
ไม่รู้ค่ะ
เราไม่รู้นะครับว่าทริปเราจะไปไหนบ้าง เรามีหน้าที่เก็บกระเป๋า แล้วก็ เดี๋ยวไปดูนะครับว่าเด็กดอยบ้านแม่สายอย่างเรานั้นจะ สนุกไหมกับการที่ไปเที่ยวที่เกาหลีนะครับ เก็บของยังครับ
เก็บแล้วค่ะ
เราไปเก็บของกันครับ เข้าไปยังไงน่ะ อันนี้เข้าไปทำไม
กระเป๋าลูกค่ะ
นี่ โอ้นึกว่าหายนะครับ เรานึกว่าหาย นี่เป็นพ่อบ้านตัวจริงนะครับ ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่สนามบิน แม่ฟ้าหลวงกันนะครับ ก่อนที่เราจะเดินทางไปที่ สุวรรณภูมิต่อ บ๊ายบาย ตอนนี้กำลังจะเดินทางไปที่สนามบินของเชียงรายนะครับเดี๋ยวคืนนี้ก็จะไปถึงที่สุวรรณภูมิหลังจากนั้นเราก็บินไป โคเรียไปลงสนามบินอะไรครับ สนามบินอินชอนนะครับ
นี่นี่นี่ โอ้กระเป๋ากล้อง
รถคุณเขมชาติ นี่ครับ อินชอน นี่เรากำลังจะ ไปเข้าตม.ของเกาหลีนะครับ ได้ข่าวว่าโหดมาก อากาศเย็นๆ วันนี้อากาศเย็นครับ เจอแต่คนหน้าเกาหลีงั้นเลย แถวนี้แบบ หน้าเกาหลีกันไปหมดเลยนะ กำลังจะเหยียบแผ่นดินของเกาหลีนะครับ อันนี้กำลังจะออกจากสนามบินอินชอน เดี๋ยวเราจะไปทานข้าวครับแล้วก็ไปเที่ยวที่ไหนก็ไม่รู้ โอ้เย็นชิบหาย แป๊บนึงนะ โคตรเย็นครับ เชี่ย อากาศโคตรเย็นครับตอนนี้ โอ้ยตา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 ยละ
ปรากฏว่าข้างนอกหนาวกว่าข้างใน
ดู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  ขนลุกเลยนะครับ
เออ ไหมเป็นไงบ้างเย็นไหม
โคตรเย็นเลย เอาเดี๋ยวเสื้อกันหนาว
ว่าเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปข้างในนะคะ ว่าเราจะไปเล่นอะไรก่อนตามมาเลย
ตอนนี้เราก็อยู่ที่เอเวอร์แลนด์นะครับกำลังจะไปเล่นเครื่องเล่นกัน หัวใจจะวายนะครับ แบบ เหมือนโดนเหวี่ยงออกไปจากสูญญากาศนะครับ ลอยเลยนะครับ ก็ สุดๆจริงๆครับที่สุดละ นี่เป็นครั้งแรกที่ขึ้นนะครับ และเป็นครั้งสุดท้าย <laughs> หำเหิมโหดหมดครับ เยี่ยโหดจริงๆเป็นไงบ้างครับสัมภาษณ์ดิ
ดูหน้าค่ะ รู้สึกว่าขึ้นไปแล้ว
หน้าเรียวขึ้น
แบบร่างกายสั่นสะเทือน ใช่ค่ะ มีการสั่นสะเทือนของใบหน้า ใบหน้าก็จะเรียวลงค่ะ
เครื่องเล่นนี่ถ้า วันหนึ่งอ่ะเล่นสัก3 รอบอ่ะ อาทิตย์หนึ่งหน้าเรียวเลยครับไม่ต้องฉีดโบท็อกซ์เพราะว่ามันเป็นกฎการโน้มถ่วงของแรงจีครับเราฝืนแรงจีแรงโน้มถ่วงของโลกถูกกระทำโดยการฝืนหน้าเราโดนดึงนะ ผอมแน่นอนแต่ ข้อเสียของผู้ชายถ้าเล่นนะครับ หำหด แต่ผมไม่เป็นไรเมื่อกี้ผมเล่น หน้าคนอื่นจะเป็นแบบ ผมเล่นเมื่อกี้ก็ คือแบบเราระดับไหนแล้ว
ไปไหนต่อ
เดี๋ยวเราไปดูที่อื่นต่อนะครับ
ตาโหด
ไปดูไหนคะซาฟารีหรือเปล่า
เดี๋ยวไปดูซาฟารีดีกว่าเราไม่เล่นอย่างอื่นแล้วเราไปดูสัตว์ดีกว่า
โอเค